อาจารย์เศรษฐศาสตร์ลาวบอกใช้เงินหยวนดีกว่าเงินบาทเงินดอลลาร์เชื่ออาจารย์สิอาจารย์เรียนมา สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวชาวเพื่อนบ้านที่ทำให้เกิดอาการอยากเล่าจนต้องหยิบเอามาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ และวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของเพื่อนบ้านด้านติดแม่น้ำโขงอย่างสปป.ลาว ที่เราก็รู้ๆกันอยู่ว่าสถานการณ์ด้านเศรษฐกิจและการเงินของประเทศไม่ค่อยจะดี ค่อนข้างไปทางวิกฤตเลยแหละครับ และท่ามกลางวิกฤตเนี่ยมันย่อมจะมีผู้คนเสนอแนะไอเดียในการแก้ปัญหา และอาจารย์นักเศรษฐศาสตร์ท่านนี้ก็เช่นกัน โดยหัวข้อที่ท่านได้ออกมาให้ความรู้ก็คือ ใช้เงินหยวนชำระในการค้าขายระหว่างลาวจีนดียังไงนะครับ โดยผมจะถอดคำพูดของอาจารย์ท่านนี้ออกมาให้ฟังอีกทีนะครับ เริ่มต้นคลิปด้วยการมีคอมเมนต์ถามมาว่าอาจารย์คิดยังไงเกี่ยวกับการใช้เงินหยวนแทนเงินกีบของเรา อาจารย์คิดว่าหลายคนคงเข้าใจผิดกับการใช้คำศัพท์เนาะ โดยเฉพาะเป็นคำว่าแทน คำว่าแทนคือหมายความว่าเอามาใช้แทนเงินเราเลย โดยที่ไม่มีเงินกีบเลย อันนี้เป็นไปไม่ได้เนาะ ไม่ถูกต้อง แต่ความหมายว่าใช้เงินหยวนในการชำระสินค้าระหว่างสองชาติลาวจีนเนาะ พวกเราต้องเสพข่าวอย่างมีสติเนาะ อย่าตกเป็นเหยื่อของคนที่ไม่หวังดี ที่กำลังถือโอกาสใช้สถานการณ์เพื่อสร้างความปั่นป่วน สร้างความเข้าใจผิดในสังคมเราเนาะ อาจารย์คิดว่ามันเป็นข้อดีในการที่ใช้เงินหยวนในการชำระ ข้อดีนี้พูดถึงหัวข้อใหญ่ๆเนาะ คือพลังงาน เพราะว่าเงินหยวนมันจะมีความเสถียรกว่าดอลลาร์หรือว่าเงินไทย เพราะว่าพลังงานเนี่ย ทำไมน้ำมันบ้านเราขาด ทำไมค่าครองชีพเราแพง คือเศรษฐกิจหลายๆอย่างของเราคือพึ่งพาไทย หมายความว่านำเข้าจากไทย เราต้องได้หาเงินบาทเงินดอลลาร์เพื่ออะไร เพื่อไปซื้อสิ่งที่เราจำเป็นคือพลังงานเข้ามา น้ำมันมันก็แพงเนาะ เงินตราต่างประเทศ เงินดอลลาร์ เงินบาท มันก็ขาดตลาดในบ้านเรา มันเลยทำให้เงินเราเฟ้อ แต่ถ้าหากเราดูในพลังงานวิกฤตแล้วเนาะ ถ้าไทยพบวิกฤต ไทยพลังงานแพง น้ำมันแพง เราก็ต้องแพงไปด้วย เพราะเรานำเข้าจากเขา ถ้าระบบการปกครองการเมืองของไทยมีปัญหา เศรษฐกิจแพง บริหารล้มเหลว เราก็ต้องได้รับเคราะห์ด้วย เพราะแบบนี้เนาะ เพราะเงินหยวนมีความเสถียร เพราะว่าอย่างที่เราเห็นสภาพสถานการณ์ของโลกอาจมีการเปลี่ยนแปลง แต่ว่าเราดูจีน จีนเขามีปัญหาด้านพลังงานก็ไม่ค่อยมี ถ้าหากเราเปลี่ยนการใช้ชำระหนี้ มันอาจจะเป็นไปได้ว่าเราจะนำเข้าจากจีน การชำระง่ายขึ้น เราจะไม่ใช้เงินดอลลาร์ เราใช้เงินหยวนของจีนแทน เพื่อชำระการค้าขายระหว่างประเทศเนาะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเอามาใช้แทนเงินลาวเรา เข้าใจผิดเด้อ พวกน้องๆต้องทำความเข้าใจใหม่ มันจะดีเนาะทำให้พลังงานอาจจะถูกลง การแก้ไขเรื่องเงินเฟ้อก็อาจจะดีขึ้น เมื่อเราอยากให้ดีขึ้นยังไง คราวนี้เราก็ต้องสร้าง คือจากประชาชนเรานี่แหละ บุกบันยืนหยัดด้วยตัวเอง โดยเฉพาะสินค้าประเภทกสิกรรม เครื่องอุปโภคบริโภคเนี่ย เราก็ลดไปตามๆกัน เพื่อลดการนำเข้าจากฝั่งไทยเนาะ โดยที่ว่าเราต้องให้จีนช่วยเนาะ โดยเฉพาะทางเทคนิค ครับ นี่คือถ้อยคำที่อาจารย์ท่านนี้อธิบายในคลิปนะครับ ที่เพจลาวมองไทยนำมาแชร์ หลังจากที่ได้ฟังแล้วทุกคนมีความเห็นว่ายังไงกันครับ เหมือนกับชาวเน็ตที่เขาเข้ามาคอมเมนต์หรือเปล่า ลองมาดูครับว่าชาวเน็ตเขาว่ายังไง ท่านแรกบอกว่า เอาเด็กมัธยมไปบริหารเศรษฐกิจลาว น่าจะเจริญกว่าอาจารย์คนนี้ สงสัยที่ลาวไม่มีวิชาเศรษฐศาสตร์สอน ท่านต่อมาบอกว่าสลัดสองใสส้มเซยส้มเซย ท่านต่อมาบอกว่าตามนั้นครับอาจม ท่านต่อมาบอกว่าแล้วตอนนี้ราคาลงยังหยุดนำเข้าจากไทย แต่ต้องไปนำเข้าจากจีนอยู่ดี ท่านต่อมาเข้ามาถามว่าเป็นอาจารย์กี่ปีแล้วคะ ท่านต่อมาบอกว่าเงินหยวนมีเสถียรภาพมากกว่าเงินไทยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าพูดถึงจำนวนขนาดในตลาดใช่เยอะ แต่อัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยไม่ใช่เลยนะ ท่านต่อมาบอกว่าถ้าใช้เงินหยวนทั้งประเทศเท่ากับสิ้นชาติโดยสมบูรณ์กลายเป็นมณฑลหนึ่งของจีนแบบ 100% ท่านต่อมาบอกว่า ถ้าใช้เงินต่างชาติแล้วมันดี ป่านนี้บ้านกูใช้ดอลลาร์ไปทั้งประเทศแล้ว นี่พอๆกับไอ้คนทำรถไฟลงทะเลเลย พร้อมมีอีโมจิหัวเราะนะครับ ครับ นี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนของชาวโซเชียล โดยส่วนตัวแล้วผมฟังท่านอาจารย์แล้วก็อยากจะตะโกน โอ๊ยจารย์ เหมือนนักฟุตบอลโดนเตะเลยนะครับผม คืออะไรไม่รู้พูดเหมือนจะวิชาการแต่วนไปวนมา แล้วก็เน้นอวยจีนอย่างเดียวเลยนะครับ จีนมีเสถียรภาพการเงินมากกว่าไทยกับดอลลาร์ มันขนาดนั้นเหรอครับอาจารย์ ถ้าลาวพึ่งพาไทย พอไทยมีปัญหาเศรษฐกิจบริหารผิดพลาด เราก็ซวยไปด้วย มันใช่เหรอครับอาจารย์ เศรษฐกิจไทยไม่ดี เงินบาทก็ต้องอ่อนค่าลง ก็ยิ่งเป็นผลดีต่อเงินกีบไม่ใช่เหรอครับ หรือผมงงกับคำพูดของอาจารย์ไปเองนะครับ และส่วนที่สำคัญที่อาจารย์ไม่พูดถึงคือหนี้จีนที่เป็นอยู่ในตอนนี้นะครับผม แล้วถ้านำเข้าจากจีน มันจะทำให้ราคาพลังงานถูกลงจริงเหรอ นำเข้าก็เงินเซ็นครับ ขายหมดก็เอาเงินไปให้จีน กำไรนิดๆหน่อยๆก็โดนหักดอกเกลี้ยง สุดท้ายก็ต้องเพิ่มกำไรให้พอหักดอก ราคาก็ออกมาแพง และประชาชนก็ต้องแบกอยู่ดีนะครับ สรุปว่าอาจารย์จะออกมาพูดเพื่อเอาใจพี่จีนเท่านั้นใช่ไหมครับเนี่ย แต่ถ้าดูจากการพูดช่วงท้ายที่บอกว่าประชาชนต้องช่วยกันยืนหยัดแข็งแรง พยายามอย่างหนักอะไรพวกนี้นะครับ ผมว่าก็ไม่แปลกที่จะอวยจีน แบบว่า กลิ่นคอมมี่มันค่อนข้างจะชัดหน่อยอะเนาะครับ เพราะงั้นถึงจะโดนพี่จีนกลืนประเทศไปผมว่าอาจารย์ก็คงจะไม่สะทกสะท้านอะไรหรอกครับเผลอๆน่าจะดีใจด้วยซ้ำนั่นเนี่ยครับก็ได้แต่หวังว่าความคิดของอาจารย์มันจะถูกต้องและนำพาเศรษฐกิจที่กำลังวิกฤตของลาวพลิกฟื้นกลับมาในเร็ววันนะครับถึงแม้ว่าพวกเราจะไม่ค่อยเก็ตในคำสอนของอาจารย์แต่ผมว่าคนที่เป็นอาจารย์และกล้าที่จะเรียกแทนตัวเองด้วยคำว่าอาจารย์เนี่ยเขาก็คงจะมีดีพอแหละเนาะเอาเป็นว่า สอนแล้วอธิบายแล้ว ลงมือทำเลยครับไม่ต้องห่วงไทยน้ำมันเก็บไว้ก็ไม่บูดไม่เสียหรอกครับผมลุยเลยสลัดสองสายสมเสยสมเสยครับอาจารย์ และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ผมหยิบยกมาบอกเล่าแบ่งปันกันในวันนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและก่อนจากกันไปในวันนี้ก็ขอฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามและสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นการให้กำลังใจและเป็นการสนับสนุนค่าเล่าแบบไม่เอาโซดากันด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ